พี่คิดว่าทำไมเขายังให้โอกาสพี่อยู่ทั้งๆที่มันเจ๊งก่อนหน้านี้
ต้องถามในทุนอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตุ๊กแกรักแป้งมากนี่เป็นเหตุผลหลักเลยนะว่า ควรจะถามเลย ทำไมถึงกล้าให้แล้วทางทำไมถึงกล้าให้ ยุเลิศซึ่งทำหนังเจ๊งแล้วทำหนังเรื่องที่น่าเจ๊งอีกคือตุ๊กแกรักแป้งมาก
แล้วให้ตั้ง40 ล้านเถอะ
ใช่มันแล้วเป็นหนังเปิดหัวบริษัทด้วย
แล้วพี่เคยถามเขา
ไม่กล้าถามกลัวคำตอบมันทำร้ายจิตใจ ตอนนี้พี่ไม่คุยเรื่องตุ๊กแกเลยเจอเขาคุยเรื่องหนังเรื่องใหม่ดีกว่าครับ
ดิมีคุยเรื่องใหม่แล้ว
เรื่องใหม่มีเรียบร้อยแล้วฮะ
แล้วเขาไม่ถามเหรอว่า feedback เรื่องนี้ยอดเรื่องนี้
คือตอนนี้เขายังฟันธงไม่ได้ว่าหนังมันเจ๊งอ่ะเพราะมันยังไม่หยุด ปากต่อปากทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องยืนต่อมันต้องสู้ต่อเพียงเพราะว่ามันไม่ได้เจ๊งเพราะว่าหนังห่วยมันเจ๊งเพราะว่าคนไม่รู้ว่านี่มันคือหนังที่โดนใจ
2-3 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกเหมือนกับว่าวงการภาพยนตร์คนที่อยู่ในวงการนี้ก็ยังมันก็ยังจับทางไม่ถูกผมไม่ได้ anti หนังผีหรือหนัง comedy แบบโป้งชึงชึงหรือคาเฟ่นะพี่แต่ผมรู้สึกว่าผมเบื่อ
อือฮึ อือฮึ
เพราะไปมันก็แบบดูแค่แบบนี้ก็เลยเลิกไปดูหนังเลยเพราะตอนนี้หน้าหนังออกมาเหมือนกันหมด
อือฮึ
ก็เลยถามพี่ว่าหรือมันเป็นภาพบังคับหรือเปล่าวะ ถ้าจะทำหนังวันเนี้ย มันต้องทำให้คนที่ไปดูที่โรงดูเท่านั้นหมายถึงว่าแค่วัยรุ่น ที่อยู่มัธยมดูแต่นั้นอะไรที่มันจะต้องใช้สมองมากกว่านั้นหน่อยเนี่ยอย่าทำ
ก็เป็นไปได้ นั่นเป็นสาเหตุที่ให้ คนดูบางคนก็บ่นว่าเราคงจะได้ดูแต่หนังผี หนังตลก หนังอะไรแบบที่มันเป็นแบบเนี้ย แล้วหนังที่แบบว่า แหวกออกมาจากอันนึง คนมันก็ ไม่ดู จริงๆถ้าคนดู พี่มากเป็นเกือบพันล้านนะพี่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่คนดูเนี่ยตะโกนใส่หน้าคนทำแล้วนะ มึงทำออกมาเถอะ ถ้ามันโดนกูดู เหมือนแฟนฉันเหมือนกัน เขาทำออกมาเขาบอกว่า หนังเด็ก หนังอะไรก็ได้คือมันไม่ได้เลือกจำกัดอยู่ องค์บากก็ไม่ใช่หนังตลก มันก็มีแอคชั่นเพียงแต่ว่า คุณทำถึงหรือเปล่า ทำให้คนเข้าไปดูได้หรือเปล่าแต่ว่าไอการทำให้คนเข้าไปดูอ่ะหนึ่งนอกจากหนังจะดีแล้วเนี่ยมันไม่พอ มันต้องมีการตลาดมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยมันไอตรงเนี้ยซึ่งมันมีไม่กี่บริษัทซึ่งสามารถ handle ตรงนั้นได้ดีคือพี่ว่า หนึ่งคือ ความศรัทธาในคนดูที่มีต่อหนังไทยเนี่ยพี่ว่ามี เพียงแต่ว่าเขาเลือกเรื่อง พี่ไม่ใช่ว่าเขาจะดูแต่หนังตลกถ้าดูแต่หนังตลกจริงๆหนัง หลังๆหนังของพี่ๆตลกที่มาทำหลายคนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
มันเริ่มเปลี่ยนเว
5 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่ามันพี่จะ down
คนเรามันเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมอย่างที่พี่พูดก็คือเวลาเราโตขึ้นเนี่ย สมัยก่อนที่ทำหนังไม่มีความรับผิดชอบ ไม่แคร์คนอื่น แคร์คนดูไม่แคร์นายทุนนายทุนให้เงินกูแล้วไงอ่ะกูจะทำแบบนี้
หนังไหนที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้รับผิดชอบต่อคนดูเลย
ก็ทุกเรื่องอ่ะเพราะพี่ทำสนองนี้ของตัวเองส่วนใหญ่โน่เริ่มตั้งแต่มือปืนโลกพระจันทร์เลย
กุมภาพันธ์ พี่ว่าหนังเรื่องนั้นคนดูไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่คือตอนทำอ่ะไม่ได้สนใจว่าคนดูเขารอดูอะไร
อยากทำแบบนี้
เรา อยากมันแบบนี้กุมภาพันธ์เราก็อยากมันแบบนี้บุปผาราตรีเราก็อยากมันแบบนี้เราไม่ได้เคยไปนั่งถามคนดูว่ายังไงแต่ ตุ๊กแกรักแป้งมากเป็นครั้งแรกที่พี่หันไปถามข้างๆหันถามคนใกล้ตัวว่าเอ้ยถามแฟนว่าเอ้ยบทถ้าผมเขียนบทอย่างนี้คุณดูปะ มีอะไรแก้ไหมถามลูกอะตัดหนังเฮ้ยคุณพ่อตัดแบบนี้ ลูกหัวเราะอยู่ผมก็แอบสังเกตว่าเขาหัวเราะอยู่มันก็คงดังนั้น ถามว่า ลงไหม ผมว่าไม่ได้ลงหรอกความ passion ในการทำหนังไม่มีแต่ผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนไป ผมละทิ้งสิ่งที่เคยทำ ไม่ว่าจะเป็นอีโก้หรือการรับฟังซึ่งแต่ก่อนน้อยมากที่ผมจะฟังคนอื่นแต่ครั้งนี้ฟังทุกอย่างและสิ่งที่ทำคือสิ่งที่ ไม่ค่อยจะทำคือรับผิดชอบ เรื่องนี้ผมโอเค ผมตั้งชื่อเอง ผมตัดตัวอย่างเองผมขอโทษ จะรู้อ่ะนึกออกไหมแต่ ความ สิ่งที่ยังมีอยู่ตั้งแต่แรกคือความอยากจะเล่าเรื่องมันยังมีอยู่แต่คราวนี้มันเล่าเรื่องในสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยผมอยากคุยกับคุณ ผมอยากคุยกับคุณแบบ คือที่คุณเข้าใจผมผมก็เข้าใจคุณเราอยากกินเหล้าด้วยกันแบบสนุกอะ
ครับ
แบบนั้นมากกว่านั่นคือสิ่งที่ต้องแล้ว เมื่อผมลงมาถึงขนาดนี้ผมถึงผิดหวังนิดนึง มันก็คิดเหมือนกันว่า ยังจะไม่ยอมคุยกับกู มันเลยรู้สึกว่าเอหรือจะต้องไปรับเงินเดือนจาก แฟนเงินละแสนแต่พี่คิดว่าสิ่งที่เงินอาจจะไม่ได้จากตุ๊กแกแต่สิ่งที่พี่ได้มาคือพลังที่จะทำงานต่อ พลังที่ได้ทำงานต่อแบบ
วันนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าคนให้การสนับสนุนหนังไทยจริงๆเมื่อหนังไทยต้องการในเคสของตุ๊กแกรักแป้งมาก
ใช่ต่อไปคนดูอาจจะไม่ตัดสินหนังเรื่องหนึ่งโดยชื่ออีกต่อไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะให้นะตุ๊กแกอาจจะทำให้คนไทยดูหนังไทยเนี่ยให้โอกาสหนังไทยมากขึ้นก็ได้นั่นคือสิ่งที่พี่ได้มาพี่คิดว่านั่นมันเยอะมากเพราะมันเกี่ยวกับอาชีพของพี่มันเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างของพี่คือวันนี้อาจจะไม่ได้เงิน เราได้ใจมาก่อน ครั้งหน้าเราไม่ควรพลาด
มีอะไรอีกไหมที่พี่รู้สึกว่าประเทศที่ควรจะมีแล้วพี่ไม่เห็นว่ามันมี
ประเทศนี้ควรจะมีทุกอย่าง ที่เขามีซึ่งเรามีได้แต่สิ่งหนึ่งที่ประเทศเราไม่มีก็คือ เลือกทางเดินของตัวเอง เลือกที่จะรวย บนความ ถูกต้อง เลือกที่จะเสพ ด้วยความรู้สึกที่ถูกต้อง เลือก ตอนนี้เหมือนมันตั้งแต่พี่โตมามันจะมีกฎเกณฑ์ซึ่งปัญญาอ่อนอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แล้วทั้งหมดเนี่ยใช้คำว่า เราเมืองพุทธ แต่สิ่งที่พี่เห็น กฎพวกนี้ ได้ผลเลยข้อห้ามพวกนี้ มันไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้เลย เป็นเมืองพุทธ เด็กโดนข่มขืนเด็กหายทุกวัน มีที่สุดในประเทศไทย ขายเหล้าด้วย อย่างที่มึงผิดความเป็นพุทธอ่ะ
การสนทนาในวันนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของการที่คนจะไปดูหนังเรื่องนี้มากขึ้นก็ตาม แต่เราขอเป็นตัวปิดให้กับหนังเรื่องนี้แล้วกันนะ ให้เห็นว่าเมื่อมันมีของดีคนไทยเราต้องบอกกันต่อเราต้องสนับสนุนเพราะว่า ทุกวงการกันเองถ้าหากว่าคุณรู้ว่ามันมีของดีอยู่ผมไม่ได้หมายถึงแค่วงการภาพยนตร์นะวงการไหนก็ตามครับถ้าคุณเห็นว่ามันมีของดีหรือคนคนนั้นเป็นคนดี หน้าที่ของเราคือไม่ใช่นิ่งเฉยดูดายแล้วปล่อยให้มันผ่านไปหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นมนุษย์หรือคนไทยด้วยกันคือเราจะต้อง สนับสนุน ส่วนเรื่องต่อไปของเขา จะคุ้มทุน จะกำไรเป็นร้อยล้านหรือจะแป๊กจนทำให้เขาต้องลาออกจากวงการและไปช่วยเสิร์ฟอาหารที่ร้านภรรยา เราต้องติดตามกันต่อไป ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย